ลูกตกลงไปหันมาได้อาบน้ำเลย
สวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้เราก็จะมาจับปลาทุกคน เตรียม เตรียมเหนียมมาอย่างดีว่าเลยจับซ้ำพ่อเกลือหัวอาหารปลาแล้วทุกคน เรียบร้อยเลย อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วก็นอนแล้วบ่ได้จับปลาซ้ำ
มันเป็นตอนแรง
ตอนแรงบ่
ไม่หิว
แรงๆหมดแล้ว ต้องอยู่ไทย เอ็ม วี ถ่าไทยเท่าไหร่ เอ็ม วี นี่
อย่าเฮ็ดต้นไม้แม่
อื้อหือ
แม่ก็เอาฝุ่นมาใส่เนี่ยอย่าลืมซื้อปุ๋ยซ้ำ
ปุ๋ยมีอยู่ในบ้านปุ๋ยยังอยู่แม่แม่เรามาหยอดให้หรือเปล่ามานี่
แม่นบอก
อืมอ้อหมังหุ่งอ่ะ
ดูต้นไม้จนใบเหลืองหยอดก็หยอดเกลือโพด
หยอดหรือเปล่าล่ะ
ที่เป็น
เออคือเป็นสีเหลืองแล้วเนี่ย
ที่เป็นกันกา
อันนี้ก็เป็นสีเหลือง
หยอดทำไมหยอดสโคนก็ไม่โอ้
เขาหยอดหรือเปล่าล่ะเห็นบ่ล่ะ
แล้วก็เป็นจังหวะ
อืมเขาหยอดอยู่บ่ล่ะ
แม่หยอดคู่อะไร
จังว่า
ก็ไม่ได้หยอดก็หยอดแต่กันไกลหยอดใบที่งามหรอ
นี่ทำคานรอหลังคา บ้านก็รอหลังคานะครับทุกคนโครงสร้าง
ไม่ใส่แบบมันตายแล้ว
โอ้ยมันจับตาซ้ำต้นมะฮุ่งต้นกันตลอดหมดเลยมะฮุ่งตัวนี้ก็ได้มื้อแลงมันสิขึ้นมาอยู่บ่ล่ะมื้อแลงก็ได้อิ่มแล้วไหม
จะเอาเฟืองอ่ะมาใส่ต้นไม้จ้ะ
เออ
ประเด็นมันบ่เชื่อ
บ่เนี่ยบ่บ่ต้องใส่ก็ได้มันนั่นแล้วติดแล้วเดี๋ยวมันก็โต
ตัวนี้อยากเองได้นี่ไปหาไม้มาปักใหม่
หม้องใดเออ
อันนี้เอาไม้มาดามใส่ใหม่อันนี้
อืม
ตรงควบคุมมันเด้อคำสั่งมันสิเบียวได้กกอันนี้ค่ะ
อืมแล้วค่อยเอาเสาใหญ่เลย
ใหญ่เลยว่า
เหี้ย ไปเบิ่งข้างในกัน
คือต้นน้อยนี่ก็ใครเนาะ
เบิ่งในบ้านมันเออส่ำนี้ล่ะพอดีกำลังงาม
แต่ละลูกปลากับบริจาคเลยเนี่ย ไม่จะไม่แก้มเป็นค่ะ
ใช่นะครับมื้อนี้ฝนบ่ทันตก
ผมเลยตัวหาซื้อเบ็ดมาแล้ว
อืมเปิดประตูข้างหลัง หลังคาทันได้มาง่ายครับ มื้ออื่นน่ะมั้ง
อืมก่อนเรื่องที่สาม
อืม โอ้กว้างอยู่ กว้างมาก <laughs> บ่ได้จับปลาซ้ำ ปลาอิ่มน่ะ เมื่อวานนี่นะปูป้อมบุ้มบั่มบุ้มบั่ม
มันบ่ได้กินหลายมื้อได้หมอ
ไม่โทรบอกเลาไว้ อืมต้นกล้วย ข้าวก็เกี่ยวแล้วนะครับ โอ้มังคุด
เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่ง
<laughs> เกลือขนาดมันนะนะ เมื่อยแล้วนะลิ้น แลบๆๆๆนะ
เอาวิ่งลูกวิ่งวิ่งวิ่ง
<laughs> ย้านแต่เขาหนีปะ นี่นะครับบ้านเราทุกคน ตอนนี้ก็สั่งหลังคาไปแล้วนะเราหลังคามาส่ง นะต้นกล้วยอย่าพังนะต้นกล้วยนะ
มังคุดมังคุดมา มา มาอยู่นี่มันต้นไม้มันสิบพังบ่ดอก
อืม
เป็นที่สั่งมีแต่ทำลาย
เจ้าใจค่ะง่วงนอนหรือมื้อเช้านี่
ไปจ่ายไปถึงแล้ว พอมาเกินวันที่ห้านะแล้วแต่ของใคร
เออ พอ ของเขาข่อยไหม
น้องเจ้าน่ะบ่
อืม
ยังเมื่อก่อนแล้วเนาะค่อยบ่เห็นบัสจ้ะ
ในกระเป๋าโอ้ย
โอ้ ย
เรียบร้อย
โอ้ย
บ่ได้ย้านน้ำเด้อมักเล่นน้ำ
มังคุดมาแม่ลูกโอ้ยเมื่อและเด้อเมื่อและเด้อ
มาแล้ว
โอ๊ตเมื่อและเด้อ
หูดังมันน่ะมันไปจุขี้ตมแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ได้ใส่แล้วไปเร็วเร็ว
อยู่นอกบ้านเลยนะทำตัวอย่างนี้
จับโยนลงน้ำซะว่าเนี่ย
หมอมันยังบอกว่าทามือ มันบ่สบาย
ปลาบ่กินเลย
โอ้ตาปากปลาก็ไม่ได้เนี่ย
มีดไล่ปลา
เป่าสร้างบอก โอ้ยใช่สร้างบอก
พอดีมั้งดินทำนี้นะมั้ง อืมอืมปากขนาดเร็วขนาด ไปทุกคนเตรียมอุปกรณ์มาวันนี้สรุปไม่ได้จับปลาเลย เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนมารู้กันต่อนะครับสวัสดีครับ